ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัด 1.1 นะคะนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะเขาบอกว่าให้เราเขียนกราฟจงเขียนกราฟของระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรในแต่ละข้อต่อไปนี้แล้วพิจารณาว่าแต่ละระบบสมการนั้นมีคำตอบเดียวหรือมีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะหรือไม่มีคำตอบเลยนะ อ่ะเรามาทำข้อที่1กันค่ะ ข้อที่1นะคะ x บวก 2y เท่ากับ4และอีกสมการหนึ่ง 2x บวก 3y เท่ากับ7ค่ะ นะ เดี๋ยวนะคะแป๊บ นะ จากตรงนี้นะคะเมื่อกี้ครูกดย้อนหลังนะคะไปโดนนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ข้อ1นะ x บวก 2y เท่ากับ4นะจ๊ะอีกสมการหนึ่งคือ 2x บวก 3y เท่ากับ7นะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะวาดกราฟนะคะโดยที่เราจะแทนค่า นะคะ x และ y นะ เราจะแทนค่า x และ y นั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ ให้เป็น2 0และ2ละกันโอเค พร้อมนะฝั่งซ้ายก่อนละกันค่ะ ครูแทนนะคะครูแทน x เป็นลบ2ตรงนี้นะเป็นลบ2นะ นะคะลบ2นะจะหาค่า y กันนะคะ นะเราแทนตรงนี้ให้เป็นลบ2เราจะหาค่า y กัน ก่อน นะคะเราจะหาค่า y กันนะโดยที่เราก็แก้สมการเอา นะคะแทนเป็นลบ2จากสมการตรงนี้อ่ะเดี๋ยวครูคิดให้ดู นะคะ อย่างเช่นเราแทน x เป็นลบ2ใช่ไหมบวก2เราหาค่า y กันเท่ากับ4ดังนั้นลบ2ลบอยู่ใช่ไหมย้ายฝั่งขวา ก็กลายเป็นบวกแบบนี้นะดังนั้น y ของเราก็คือเท่าไหร่คะ ค่อยๆไป 2y เท่ากับ4บวก2เป็น6นะงั้น y เดียว2คูณอยู่ใหญ่ไปหารใช่ไหมล่ะก็เท่ากับ3นั่นเองค่ะ เท่ากับ 3 นั่นเอง อ่ะ เราก็แทนค่าไปตรงนี้ จากนั้น ถ้าต่อไปเอ่ย ทำไมนะ เรานะคะ จากตั้งสมการเราจะแทน x เท่ากับ 0 ละ แทน x เป็น 0 ค่ะ นะคะ ดังนั้นเราก็จะเหลือแค่ 2y ใช่ไหม เท่ากับ 4 งั้น y 2 คูณอยู่ย้ายไปหารก็จะเป็น4ส่วน2แบบนี้ ดังนั้น y เราก็คือ 2 นั่นเองค่ะ อ่ะ ใส่ค่าให้เรียบร้อย ต่อมาค่ะ เราแทน x เป็นอะไรต่อ แทน x เป็น 2 ใช่ไหม ก็จะได้เป็น 2 บวก 2y เท่ากับ 4 ดังนั้น 2y เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 2 บวกอยู่ย้ายไปลบได้ 2 นั้น y เดียวคือ 1 ค่ะ แบบนี้ ใส่ในตารางให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ในตารางให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ลักษณะวิธีการคิดก็คิดแบบนี้เราใส่ตารางนะ เดี๋ยวครูขอลบนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตารางขวากันนะ น้องๆอาจจะทดในกระดาษทดก็ได้นะคะ โอเค ด้านนี้ฝั่งนี้เนาะ เราก็แทน x เหมือนเดิมค่ะ x y เหมือนเดิมเลย ลบ2 0 2 แล้วกันนะป่ะ จากสมการข้างบนเราใช้สมการนี้มาคิดนะ ก็จะเป็น 2 x คือลบ2 บวก 3y เท่ากับ 7 ลบ2คูณ2ได้เป็นลบ4บวก 3y เท่ากับ 7 นะคะ ดังนั้น 3y คือเท่าไหร่ ลบ4อยู่ย้ายไปบวกใช่ไหมนะคะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย 11 เนาะ ดังนั้น y เดียวก็คือเท่ากับ 11ส่วน3 3 3 9 นะคะ นะ 9 กว่าๆเนาะ นะคะ ได้เป็น 11ส่วน3 อ่ะ ประมาณนี้ ได้ 9 กว่าๆนะคะ ต่อไปจ้ะ เราแทน x เป็นอะไร เป็น 0 เนี่ย นะ เราหาค่า y นะ อย่าลืมนะจ๊ะ ดังนั้น y ของเราก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 7ส่วน3 ถูกไหมนะคะ ได้ 2 กว่าๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราแทนอะไรเอ่ย เราแทน x เป็น 2 นะคะ ทางนั้น 2x นะคะ บวก 3 แทน แป๊บนึงนะ แทน x เป็น 2 ค่ะ ก็ได้เป็น 2 คูณ 2 นะคะ บวก 3y เท่ากับ 7 4 บวก 3y เนาะ เท่ากับ 7 ดังนั้น 3y เท่าไหร่ 7 ลบ 4 เหลือ 3 นั้น y เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ แทนตรงนี้นะ y เท่ากับ 1 ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนกราฟพร้อมๆกันนะคะ ในสมการนี้นะคะ น้องๆเห็นยังมีจุดจุดหนึ่งที่ได้คำตอบเหมือนกัน แทน x อะไร y เป็นอะไร และคำตอบจะเหมือนกัน น้องๆสังเกตเห็นไหม คือจุดนี้จุดนี้ใช่ปะ x เป็น 2 y เป็น 1 นั่นเองค่ะ นะ มีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้น แต่ในข้อนี้เขาให้เราวาดกราฟค่ะ ด้านนี้เป็น y นะ แกนนี้แกน y นะ นี่คือแกน x นะ ต่อค่ะ ก็จะเป็น ไล่มาเลยนะ 1 2 3 แบบนี้ 4 1 2 3 อันนี้เป็น 0 นะ 4 ครูเขียนแบบนี้พอนะ 1 -2 -3 -4 เตรียมพล็อตจุดค่ะ อันแรกนะคะ คู่แรกอันนี้ค่ะ -2 3 ค่ะ x -2 y คือ 3 จุดนี้ 0 2 ค่ะ 2 1 นะคะ x เป็น 2 y เป็น 1 ค่ะ x เป็น 2 y เป็น 1 ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ครูตีก่อนละกัน ตีเส้นก่อนละกัน <laughs> มันไม่ค่อยตรงไม่เป็นไรนะ นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเส้นแรก เอามาอีกรอบนึงดีกว่า โอ้ย โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสมการอันแรก ก็คือ 2x ไม่ สมการอันแรกคือสมการนี้ นี่ x บวก 2y เท่ากับ 4 อีกสมการหนึ่งนะ อีกสมการหนึ่งนะ ได้เป็น ตรงนี้ ดูนี้ -2 กับ 3 กว่า x เป็น -2 y เป็น 3 กว่า x เป็น 0 y เป็น 2 กว่า คือตรงนี้ นะ ต่อไปค่ะ x เป็น 2 y เป็น 1 ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของกราฟแบบนี้ เอาใหม่ แป๊บนึงนะ เอาใหม่ x เป็น -2 เหมือนน่าจะจุดผิดนะ เอาใหม่นะ x เป็น -2 y เป็น 3 กว่า ตรงนี้ ต่อไปค่ะ 2 กว่า นี่ มันจะลงมาถึงจุดนี้ ก็จะเป็นลักษณะของเส้นนี้ ประมาณนี้ โอเค ซึ่งเส้นข้างบนเนี่ย เส้นนี้ เส้นนี้ ก็คือ 2x บวก 3y เท่ากับ 7 นะคะ ก็จะมีจุดตัดกันนะ มีจุดตัดคือจุดนี้ ถูกไหม นะคะ ก็มีจุดตัดอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดที่อะไรนะ 2 กับ 1 ถูกไหมล่ะ ดังนั้นเราก็เขียนสรุปให้เขานิดนึงว่า ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนี้มีคำตอบเพียงคำตอบเดียว มีคำตอบเพียงคำตอบเดียว คือ 2 1 ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ นะ ก็คือเหมือนให้เรา วาดกราฟแล้วดูว่ามันมีจุดตัดไหม ถ้ามีจุดตัดก็ดูว่าจุดตัดนั้นนะคือคำตอบเท่าไหร่นะคะ ก็สรุปให้เขานะ